สี่โลสองขีด โลละร้อยแปดสิบบาทท่านผู้ชม ราคาทั้งหมดจานนี้นะครับ แปดร้อยสี่สิบบาทดูเลยครับป้าแอป ปูใหญ่เลยนะครับ อร่อย แบบกินแบบ มีความสุขมากเลยวันนี้ ได้เสียเงินแล้วกินแล้วมีความสุข
Wow.
สวัสดีครับลุงอ๊อฟจาก OFFAPP TaronTour วันนี้มาเจาะตลาดทุเรียน ตลาดขายปลีกนะครับท่านผู้ชมว่าจะกิโลละเท่าไหร่มารับชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้อยแปดสิบชะนีเท่าไหร่ฮะ
มันมีร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด ตลาดขายปลีกนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจาะตลาดทุเรียน หน้าโรงไม้ ชะนีลูกประมาณนี้ฮะ
หวานหวานเอาชะนีลูกนึง กำลังกินนะคะ
เอ่อกรอบนอก
ไม่ได้ค่ะกรอบนอกนุ่มในต้องกินหมอนอย่างเดียว
เหรอ อันนี้จะไปกินเลย
ใช่
หมอนทองดีกว่าเนี่ย หมอนทอง กรอบนอกนุ่มใน ดูให้หน่อยฮะประมาณสองหรือสามโล ก็ดูเนื้อนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเคได้เท่าไหร่ กิโลฮะ ห้าร้อยสี่สิบ โอเคห้าร้อยสี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวมอสามสามนะ
กดเลยค่ะแล้วหนูจะให้สแกน
ได้ครับเดี๋ยวมันอยู่ในกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาถ่ายถ่ายพี่ปอกก่อน มาดูฝีมือการปอกทุเรียนของพี่ร้านอะไรเนี่ย สวมแมสก่อนเข้าร้าน สองโลเท่าไหร่นะพี่เอ็มคู่นี้
สองโลเจ็ดค่ะ
สองร้อยเจ็ดห้าร้อย
ห้าร้อยสี่สิบ
ห้าร้อยสี่สิบ
ก็มาถาม ธัญพืชที่เราชงกินอ่ะนะ ก็มาถามไปประจำราคากูไม่รู้เรื่อง
เสียงอะไร
ทุเรียนตอนนี้ขายปลีกร้อยแปดสิบท่านผู้ชม ก็ถือว่าโอเคนะฮะดูสวย ร้อยแปดสิบสองโลสองโลเจ็ด สองโลเจ็ด ห้าร้อยสี่สิบ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ดูสวยกำลังดีกำลังดี ทุเรียนทุเรียนตอนนี้คือขายปลีกตลาดหน้าโรงไม้แยกสตรีวิทย์ มาเขตลาดพร้าวนะครับท่านผู้ชม ได้สองภูแล้วนะได้สองภูแล้ว ได้สองภูแล้ว ภูที่สาม อืมภูที่สามได้แล้วนะครับ ภูที่สี่ พี่ก็ปอกไวมาก สี่ภูก็โอเคเดี๋ยวนะฮะ
ได้แล้วค่ะ
ขออีกลูกหนึ่งหน่อย เดี๋ยวนะลูกเล็กๆเล็กๆอ่าประมาณนี้ ดูดูดูลูกเล็กนะพี่เอาสักสองลูกอ่ะ พี่ใส่ผมใหม่หน่อย อ่าโอเคครับ มาดูหน่อย อ่าโอเคครับพอดีเป๊ะเลย อันนี้เท่าไหร่พี่
โลครึ่งสามร้อย ห้าร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบ
โร เป็นเท่าไหร่
แปดร้อยสี่สิบ
แปดร้อยสี่สิบเดี๋ยวนะผมจะให้สแกนเท่าไหร่ผมดูยอดผมก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะจ่ายเป็นเงินสดที่เหลือ ลูกเล็กโลครึ่ง เออก็โอเคอยู่นะผมว่า ไม่ต้องเดินทางไปไกลตลาดส่งนี้คือตลาดขายปลีก มันจะเป็นภูเล็กๆใช่ไหมพี่ตอนนี้นะ ลองดูครับนี่ลูกกระจิ๋วหมอนทอง ไอ้ชะนีก็มีถ้ามีร้อยเจ็ดสิบแต่มัน มันมันจะ มันต้องกินเลยพ่อค้าบอก อืมน่ารักน่ารัก วันนี้ ก่อนหน้านี้ที่ลุงอัพจากเอาไปตลอดตัวไปตลาดขายส่ง ตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยตลาดอายาลาลองมาดูขายปลีกบ้างนะฮะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นี่ครับท่านผู้ชม ทุเรียนร้านนี้ที่ตลาดแยกโรงไม้ นะฮะ ตลาดแยกโรงไม้นี่ครับ ชะนีหมอนทองร้อยแปดสิบ ชะนีร้อยเจ็ดสิบนะฮะก็ถือว่าโอเคครับ
ได้แล้วค่ะ
นะช่วยๆกันไปนะฮะช่วยๆกันไปโอเคนะครับท่านผู้ชม ลุงออฟจากออฟแอปตลอนทัวร์ ซื้อตลาดขายปลีก ก่อนหน้านี้ก็ไป เจาะตลาดขายส่งตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดอายารา มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนี่ฮะ แปดร้อยสี่สิบบาทก็ถือว่าค่าค่าน้ำมันนะฮะทุเรียนตอนนี้คือใกล้ ใกล้เคียงที่จะหมดแล้ว นะฮะใกล้เคียงที่จะหมดแล้วอันนี้ถามพ่อค้าว่ามาจากจันทบุรี นะครับ ดูเลยครับป้าแอป อือหือปูใหญ่เลยนะครับ อร่อย
อร่อยหวาน
อร่อยไหม
หวานดี
กำปากเตียงคำดีนะครับ อร่อย มาแอบโอ้โห แอบกินแบบ มีความสุขมากเลยวันนี้ ได้เสียเงินแล้วกินแล้วมีความสุข <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้มาเจาะตลาดขายตลาดทั่วไปที่ขายตามท้องตลาด คือขายปลีก นะฮะก็โอเคฝาก กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็ฝากคลิปที่ผ่านมาของเว็บตลอนทัวร์ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่กดติดตามและก็ติดตามรับชมช่องOFFAPP TaronTour วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ